Ford Nissan ปรับโฉมและขุมพลังใหม่ กระบะแต่งตัวท็อปของใครจะน่าใช้กว่ากัน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปดูกัน โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลนะฮะ อดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนฮะ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน และแล้วก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายนะของตลาดรถยนต์ปลายปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นปีที่หินเหนื่อยและสาหัสสำหรับกลุ่มตลาดยานยนต์บ้านเราด้วยนะฮะ เพราะว่าเราเจอพิษของโควิดนะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมาแล้วก็ลากยาวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆมันมีหลายๆค่ายรถยนต์ที่เขาจะเปิดตัวรถตัวใหม่เนาะ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องเลื่อนแผนออกนะ เพราะคนนะเขาไม่กล้าจะจับจ่ายนะ ก็ทำให้ตลาดรถยนต์เนี่ยซบเซาลงอย่างมากนะ ไม่ใช่แค่ในไทยนะ ต่างประเทศด้วยก็เช่นกันนะครับ พอตอนนี้นะหลายๆประเทศเริ่มสถานการณ์ดีขึ้นกล้าจับจ่ายมากขึ้นบ้านเราก็เริ่มดีขึ้นนะ ก็ทำให้รถรุ่นใหม่ๆเริ่มร้อนและเปิดตัวออกมานะครับ ต้องบอกว่าหลายๆค่ายก็พยายามอัดโปรโมชั่นอัดแคมเปญเพื่อให้ขายออกมาได้มากขึ้นชดเชยช่วงที่ขายไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นอย่าง Izusu Mu X ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ แล้วก็เริ่มมีหลายๆค่ายนะพยายามจะผลักดันเพื่อจะเปิดตัวใหม่ให้ทัน Motor Expo ปีนี้นะครับ ซึ่งเราบอกว่าในบ้านเราตอนนี้ก็มีตลาด สาม กลุ่มที่แข่งกันอย่างดุเดือดนะก็จะมีกลุ่มอย่าง เอส ยู วี Crossover นะครับที่จะเป็นเอา เอส ยู วี มาย่อส่วน ซึ่งอันนี้ผู้หญิงนิยมใช้นะครับ แล้วก็เป็นพวกรถ พี พี วี หรือกระบะดัดแปลง เจ็ด ที่นั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่ม Mu X ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนะครับ ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีอย่าง Fortuner Legender ที่เปิดไปเหมือนกันอ่ะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะที่วันนี้ผมจะพูดถึงก็คือกลุ่มกระบะนะครับ ซึ่งกระบะเนี่ยมันก็ถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มอีกเช่นกันฮะ ก็จะเป็นกระบะตัวโลที่เอามาไว้ขนกงขนของอันนี้ไม่ได้เน้นออปชั่นความสะดวกสบายนะ เน้นว่าฟังก์ชันหลักเอาไปใช้งานนะฮะทำมาหากินได้ แล้วก็กลุ่มที่สองนะก็คือกลุ่มที่เป็นกระบะสี่ประตูใช้ในเมืองนะครับ แต่ไม่ถึงกับแต่งตัวท็อปแต่งเต็มขนาดนั้นนะ เอาแค่แบบว่ารองท็อปก็พอนะครับ อย่างพวกกระบะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ไม่ต้องถึงขนาด Wildtrak เนี่ย เอ็กซ์ แอล ที ธรรมดาคนก็ใช้นะฮะ เดี๋ยวเขาไปแต่งเพิ่มเอง แล้วก็สุดท้ายนะ อันนี้ก็คือกลุ่มกระบะพรีเมียมนะฮะ ที่เป็นตัวแต่งเต็ม ซึ่งแต่ละค่ายต้องบอกว่าเขาก็ทำตัวนี้ออกมา เพราะในไงคนซื้อไปเนี่ยไปแต่งอยู่แล้ว เขาก็เลยว่าอ่ะงั้นแต่งมาจากโรงงานให้ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะก็เผอิญดันมีสองค่ายเนี่ยเปิดตัวออกมาพร้อมๆกัน ก็มีจากฝั่งของ Ford นะฮะ Ford ก็เปิดเจ้าตัว Ranger Wildtrak ออกมา อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Big Minor Change นะครับ แล้วก็ส่วนฝั่ง Nissan นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Nissan Pro โฟร์ เอ็กซ์ หรือ Pro สี่ เอ็กซ์ นะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวแต่งตัวท็อปทั้งคู่เลยนะครับ ออกมาแบบช่วงต้นเดือนพร้อมๆกันเลย ทำไมต้องเรียกว่า Big Minor Change นะครับ ผมขออนุญาตขยายความนิดนึงว่าคำว่า Big Minor Change เนี่ย คือคนก็บอกว่าแล้วมันต่างกับ Minor Change ธรรมดายังไง ปกตินะครับรถยนต์คันหนึ่งเวลาเราออกแบบมาเนี่ยมันก็จะมีเริ่มตั้งแต่ all new เนาะ all new ออกแบบมาคือทุกอย่างใหม่หมดบอดงบอดี้ชุดระบบไฟช่วงลงช่วงล่างเครื่องยนต์ออกมาปุ๊บประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยพอมันเริ่มจืดชืดคนเห็นเริ่มชินเขาก็เลยเอามาทำเป็น minor change หรือเปลี่ยนโฉมใหม่ก็จะเปลี่ยนพวกออปชันเล็กๆน้อยๆแก้ปัญหาที่ all new ไม่ได้ถูกแก้แล้ว Big Minor Change ล่ะ Big Minor Change ก็คือเป็นการเอามา Minor Change อีกรอบหนึ่ง Big Minor Change คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับแต่ Structure โครงสร้างทุกอย่างยังเหมือนเดิม ซึ่งเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak นะฮะแล้วก็เจ้าตัว Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ทำเครื่องตัวใหม่ออกมาเช่นกันนะครับซึ่งผมก็เลยบอกว่านอกจากเขาจะเปลี่ยนโฉมไฟนงไฟหน้าตกแต่งออปชั่นแล้วเขายังเปลี่ยนระบบขุมพลังใหม่ทั้งคู่เลยนะครับเพื่อกะว่าจะกวาดลูกค้าให้ได้นะว่าเอ้ยออปชั่นมันต้องจัดเต็มขุมพลังแบบเอาไปขับออฟลงออฟโรดลุยป่าได้เต็มที่ฉะนั้นขุมพลังมันต้องตอบโจทย์มันต้องแบบปื๊ดป๊าดทันใจนะครับเขาก็เลยออกมาทั้งคู่เลย ทีนี้มาดูสเปครถนะฮะว่ามันมีออปชันอันไหนเพิ่มเติมมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างเริ่มจากเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak ก่อนละกันเครื่องเดิม สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบตัวเดียวเนี่ยเปลี่ยนเป็น สองจุดศูนย์ bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Ford Raptor พี่ใหญ่นะครับเอามาใส่เจ้าตัวนี้แล้วก็ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นอ่ะเป็น สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียวต้องบอกว่าขุมพลังนี่เหลือเฟือนะครับขนาดบอดี้ใหญ่อย่าง Raptor ยังแบบขับเคลื่อนได้สบายเอาพอมาใส่บอดี้เล็กอย่าง Wildtrak เนี่ยซึ่งโครงสร้างมันใกล้เคียงกันแต่มันเล็กลงกว่านิดหน่อยอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างเหลือเฟือนะครับแต่ก็แอบกังวลนะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยตัว bi-turbo เนี่ยได้ยินว่ายังมีปัญหาเรื่องของการกินน้ำมันเครื่องเพราะว่ามันเอาเทอร์โบเนี่ยมาเปิดรอบต่ำนะแล้วพอเทอร์โบมันปั่นรอบจัดๆเนี่ยข้างในมันเป็นสุญญากาศแล้วมันแอบดูดน้ำมันเครื่องลงไปนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้แก้ปัญหาไปหรือยังก็ต้องมารอดูกันนะครับอ่ะทีนี้โฉมด้านนอกที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็เริ่มจากไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเขาทำเป็นโคมดำมาให้จากโรงงานเลยนะครับของเดิมมันจะเป็นโคมใสเนาะเวลาส่วนใหญ่เขาออกมาแต่งเนี่ยอย่างของผมเนี่ยก็จะเอาสติ๊กเกอร์สีดำมาแปะให้มันดูโคมดำๆเท่ๆหน่อยแต่นี่เขาปรับมาให้แล้วแล้วก็ทีนี้ตะแกรงด้านหน้านะครับของเจ้าตัว Wildtrak เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะก็คือทำให้ตะแกรงของเดิมจากด้านข้างที่มันตันๆเนี่ยทำเป็นตะแกรงหมดเลยทั้งด้านข้างแล้วก็ตรงกลางแล้วก็อันนึงที่เห็นนะว่าออปชันที่ให้มาก็คือไอ้เจ้าตัวบานปิดกระบะข้างบนนะฝาครอบอ่ะนี่เขาให้เป็นไฟฟ้าออกมาเลยซึ่งมันเป็นชุดแต่งเดียวกับเจ้าตัวกระบะที่เขาขายออสเตรเลียก็อันนี้ถือว่าออปชั่นจัดเต็มค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเรามาดูกระบะตัวท็อปค่ายฝั่งนิสสันกันบ้างนะฮะเจ้าตัว Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือแบบฉีกภาพของเดิมไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าพูดขอย้อนกลับไปนิดนึงในส่วนของกระบะนิสสันเองเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อในบ้านเรานะอย่างพวก Datsun ตั้งแต่ผมยังเด็กๆเนี่ยโอ้โหกระบะ Datsun เนี่ยทนมากอย่างพวกนิสสันฟอนเทียนิสสันบิ๊กเอ็มเขาก็บอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็คือพยายามจะถอด ดี เอ็น เอ ของกระบะนิสสันที่ความแกร่ง ออกมาให้คนได้เห็นได้ได้ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยนิสสันจะโปรโมตตลาดค่อนข้างน้อยนะ เพราะนิสสันข้อเสียคือเวลาทำออกมาโมเดลหนึ่งเนี่ยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนมันโอเคโมเดลหนึ่งขายได้ยาวๆ แต่ถ้าตอนนี้นะคือมันต้องมีการปรับโฉมค่อนข้างบ่อย มันต้องแข่งกับค่ายอื่นๆเนาะค่ายอื่นก็เปลี่ยนไปโมเดลสองโมเดลนะนิสสันเรายังไม่ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะมันก็เลยทำให้สูญเสียโอกาสทางการตลาดนะครับก็ทำให้ชื่อกระบะนิสสันเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยพยายามดึง ดี เอ็น เอ ออกมาให้ได้นะครับเอามาถ่ายทอดเจ้าตัว Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับแล้วนอกเหนือจากนี้นะนิสสันก็อยู่ในสภาวะที่บอกว่าหลังชนฝามากๆ ตอนนี้เขามีแผนนิสสันเน็กเนาะที่บอกว่าจะคลอดทั้งหมด สิบสอง โมเดลออกมาภายในช่วง สามถึงสี่ ปีนี้นะเป็นการแบบเดิมพันครั้งสุดท้ายนะครับถ้าขายไม่ได้ก็เจ๊งกันไปเลยให้มันรู้กันนะครับเขาก็เลยค่อนข้างที่จะผลักดันและหนึ่งใน สิบสอง โมเดลนั้นก็มีกระบะนะที่เป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C อยู่ในนั้น นั่นก็คือเจ้าตัวนี้อีกเช่นกันนะครับมาดูเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เครื่องยนต์นะครับ จากขุมพลังของเดิมเนี่ย สองจุดห้า ดีเซลเนี่ยเป็น สองจุดสาม ดีเซล bi-turbo นะครับ ก็คือเทอร์โบคู่เช่นกันนะครับ เจ้าตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับ ก็คือชุดไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ที่มันดูเป็น แอล อี ดี ดูล้ำสมัยมากขึ้น พยายามฉีกภาพคำว่านิสสันเหมือนเดิมที่มันดูแก่ๆ วันนี้ให้มันดูแบบ modern ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้นบวกกับกระจังหน้านะครับที่ดูใหญ่สี่เหลี่ยมดูบึก ดูอารมณ์เหมือนเป็นยักษ์ไซบอร์กอะดูอารมณ์แบบออปติมัสพรามมากๆนะฮะก็คิดว่าดูแล้วเออผมชอบนะดูแล้วมันสวยนะฮะแล้วก็ข้างในนะครับคือต้องบอกว่าออปชั่นนิสสันในเมืองไทยเนี่ยแพ้ค่ายอื่นก็ตรงที่ว่าออปชั่นเนี่ยให้มาน้อยกว่าค่ายอื่น ฉะนั้นนิสสันครั้งนี้เขาก็เลยค่อนข้างที่จะใส่ออปชั่นมาเยอะมากๆนะผมไปเทียบมาคร่าวๆนะพอสู้กับเอเวอเรสต์ได้อะกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานี่ก็ให้มาด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจนะสำหรับ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็เป็นว่าเดี๋ยวลองมาดูว่าตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยจะราคาเท่าไหร่และสมรรถนะตัวประสิทธิภาพเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับเจ้าคู่นี้นะผมบอกว่าเขาสู้กันนะไม่ใช่แค่ตลาดในเมืองไทยนะฝั่งอเมริกาเขาก็ fight สู้กันนะอย่างมีทางฝั่ง Ford เนี่ยเขาก็จะมีกระบะ full size เจ้าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับซึ่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นี่ก็เป็นกระบะแบบดิบๆบึกๆใหญ่ๆเลยเนาะเครื่องยนต์ วี หก นะครับ สามพันห้าร้อย ซีซี bi-turbo หรือเทอร์โบคู่เช่นกัน ให้แรงม้าสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยจริงๆก็เป็นต้นแบบของเจ้าตัว Ford Ranger ในปัจจุบันเนาะเพียงแต่เขาเอาตัวแบบมาแล้วมาถอดแล้วมาย่อส่วนลงมา ซึ่งตัวรถจริงเนี่ยยังอยู่ที่เมืองไทยนะอยู่ที่ เอ เอ ที ตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่ทาง Ford Manufacturing เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ย่อส่วนมาเป็น Ford Ranger ในปัจจุบันนี่เองแต่พอทำไมผมรู้สึกว่ามันดูแบบรูปแบบหน้าตามันดูไกลกันไปนิดนึงนะแต่ถ้ามาเทียบกับฝั่งของเจ้าตัวนิสสันนะครับฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นนิสสันไททันวาริเออร์นะครับซึ่งมันจะดูแบบบึกใหญ่เครื่องยนต์ วี แปด นะครับขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรหรือ ห้าพัน ซีซี นะฮะให้แรงม้าสูงสุดถึง สามร้ ร้อยเก้าสิบ แรงม้า หน้าตา Titan Warrior เนี่ยก็เจ้าตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยผมว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากนะ เพียงแต่ว่ามันย่อส่วนไฟนงไฟหน้า ดี เอ็น เอ มันคล้ายกันนะ ก็รู้สึกว่าแอบเชียร์นิสสันอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยก็น่าสนใจถ้าเขาทำออกมาได้ดีไซน์ขนาดนี้นะ เพราะว่ากระบะวันนี้เราอยากได้ดูลุคที่มันดูดุดันนะกำลังเครื่องขุมพลังที่มันให้มาจัดเต็ม ตอบสนองการลุยทุกสถานการณ์ บวกกับออปชันที่มันตอบโจทย์คนในเมืองนะครับ ฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าในศึกปลายปีปีนี้ตลาดกระบะบ้านเราเนี่ยค่ายไหนจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ระหว่าง Ford Ranger ที่วันนี้ยังอยู่ประมาณที่ สาม ที่ สี่ สลับกับ Mitsu นะครับ แล้วก็นิสสันที่อยู่ที่ ห้า เนี่ยใครจะขึ้นมานะสำหรับ สอง ค่าย Ford Wildtrak กับ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะ คิดเห็นยังไงว่าใครน่าจะเป็นม้ามืดที่แซงขึ้นมาได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้นะ แต่ผมบอกเลยว่างาน Motor Expo ปลายปีนี้ที่จะถึงเนี่ยน่าสนุกมากนะ ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเข้าแซงโค้งสุดท้ายขึ้นมาได้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะไปร่วมงานแล้วก็แอบไป survey กับเขาด้วยนะ ถ้าใครเจอผมก็เข้ามาทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะ ก็ไว้ถ้ามีอัปเดตข่าวใหม่ๆนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เลยเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ